สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะ ลูกในรายวิชาห้องสมุดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ นักเรียนคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ลูกสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูก็ได้สอนนะคะ และพาเด็กๆไปเรียนทำความรู้จักและทบทวนบทเรียนในเรื่องของการตั้งคำถามและการตอบคำถามใช่ไหมคะลูก และมอบหมายงานให้เด็กๆนักเรียนทุกๆคนนะคะ ไปทบทวนบทเรียนนะคะ ในเรื่องของการตั้งคำถามและตอบคำถามมานะคะลูกเด็กๆได้ไปทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะลูก ถ้าหากว่าใครนะคะที่ยังไม่ได้ทบทวนบทเรียนเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จแล้ว กลับไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะลูกเผื่อว่าใครที่หลงลืมนะคะ หรือจำไม่ได้จะได้จำได้นั่นเองนะคะลูกสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะสอนเด็กๆในหัวข้อเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนะคะลูก เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนการอ่านจับใจความสำคัญกันเลยค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญคืออะไร การอ่านจับใจความสำคัญคืออะไรใครรู้บ้าง การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ก็เหมือนกับการอ่านหนังสือเรียน หนังสือนิทาน หรือหนังสือต่างๆที่นักเรียนชื่นชอบหรือสนใจ เพื่อจะได้ทราบว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรผลเป็นอย่างไร แล้วตอบคำถาม สรุปความรู้ออกมาเป็นความคิด เหมือนที่คุณครูเคยให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ คือการอ่านเพื่อค้นหาสาระสำคัญของเรื่อง ซึ่งผู้เขียนต้องการสื่อโดยย่อหน้าหนึ่งจะมีใจความสำคัญเพียงใจความเดียว อีกครั้งหนึ่งนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญ คือการอ่านเพื่อค้นหาสาระสำคัญของเรื่อง ซึ่งผู้เขียนต้องการสื่อโดยย่อหน้าหนึ่งจะมีใจความสำคัญเพียงใจความเดียวค่ะ ความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญ ความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เป็นพื้นฐานของการอ่านนะคะ เป็นพื้นฐานของการอ่าน นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดเป็นการวิเคราะห์ประเมินค่าจากเรื่องที่อ่านได้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการรับทราบในข้อมูลในระยะสั้นๆ เป็นการรับทราบในข้อมูลในระยะสั้นๆนะคะลูก เป็นการอ่านแบบคร่าวๆค่ะ เพื่อค้นหาใจความที่สำคัญที่สุด ที่ผู้อ่านนั้นได้รับสารได้ตรงประเด็นค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นการนำเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆนักเรียนสามารถนำความคิดที่ได้รับนะคะ จากเรื่องที่นักเรียนอ่าน ความรู้ทัศนคติต่างๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะลูก เด็กๆคะ ความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ 1. เป็นพื้นฐานของการอ่านใช่ไหมคะลูก 2. เป็นการรับทราบในข้อมูลในระยะสั้นๆนะคะ 3. ค่ะ เป็นการนำเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักการอ่านจับใจความสำคัญนะคะลูก วันนี้นะคะคุณครูมีหลักการอ่านจับใจความสำคัญมาฝากเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ นั่นก็คืออ่านค่ะ อ่าน พิจารณาค่ะ พิจารณา เรียบเรียงค่ะ เรียบเรียง ทบทวนค่ะ อ่าน พิจารณา เรียบเรียง ทบทวน นักเรียนคะ นักเรียนสามารถนะคะนำหลักการอ่านจับใจความสำคัญทั้ง4หัวข้อ อ่าน พิจารณา เรียบเรียง ทบทวนนี้ไปใช้ได้เลยนะคะลูก ไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เลยนะคะ ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ หลักการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ หัวข้อแรกนั่นก็คือการอ่านใช่ไหมคะลูก อ่านนะคะ แน่นอนค่ะ เวลานักเรียนจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเรื่องของการอ่าน สิ่งแรกเลยนักเรียนต้องอ่านนะคะ อ่านและทำความเข้าใจค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆควรอ่านนะคะ บทความเนื้อเรื่องนะคะ หรือสิ่งที่คุณครูกำหนดให้นะคะ อ่านและทำความเข้าใจนะคะ การอ่านนะคะที่ดีควรอ่าน2รอบด้วยกัน อ่านรอบแรกนะคะ คืออ่านแบบคร่าวๆใช่ไหมคะลูก อ่านรอบที่2คืออ่านนะคะทำความเข้าใจ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถอ่านรอบที่3รอบที่4ได้เลยนะคะ อ่านจนเข้าใจนะคะลูก และเด็กๆจะได้รู้ว่าในเรื่องนั้นนะคะ จะได้รู้นะคะว่าใครทำอะไรนะคะ ที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าเรื่องนั้นนะคะ ได้พูดถึงอะไรนะคะ ต่อไปหัวข้อที่2คือพิจารณาค่ะ พิจารณานะคะก็จะพิจารณาได้ว่าข้อความนะคะหรือย่อหน้านี้มีใจความสำคัญหลักอยู่ที่ไหนนะคะซึ่งมีลักษณะเป็นประโยคค่ะต่อไปค่ะเรียบเรียงค่ะการอ่านนะคะแล้วเรามาพิจารณาแล้วเราก็มาเรียบเรียงนะคะเรียบเรียงนะคะให้ใช้สำนวนภาษาของนักเรียนเองนะคะจะได้เข้าใจง่ายนั่นเองค่ะต่อไปทบทวนค่ะทบทวนคือตรวจสอบความถูกต้องนะคะคำไหนเขียนผิดคำไหนเขียนถูกนะคะตรงนะคะและถูกต้องนะคะตามหลักการอ่านจับใจความสำคัญหรือเปล่านะคะลูกเด็กๆก็นำมาทบทวนอีกรอบนึงนะคะดังนั้นนะคะตอนนี้เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าหลักการอ่านจับใจความสำคัญมีอะไรบ้างนะคะลูก อ่าน พิจารณา เรียบเรียงทบทวนค่ะ เมื่อเด็กๆนักเรียนนะคะรู้จักหลักการวิธีการอ่านจับใจความสำคัญแล้วนะคะต่อไปเรามาลองฝึกอ่านจับใจความสำคัญกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีเนื้อเรื่องนะคะมาฝากพวกเราอยู่หนึ่งเรื่องด้วยกันให้เด็กๆนักเรียนนะคะอ่านพร้อมกันนะคะอ่านและทำความเข้าใจนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันนะคะลูกเช้าวันหนึ่งแม่ไปเก็บตำลึงในป่า แม่ดูผึ้งบินตอมดอกไม้จนลืมเก็บตำลึง น้าอึ่งให้อาตึ่งวิ่งมาตามแม่ อาตึ่งเรียกแม่เสียงดังจนแม่ตกใจหน้าตาบึ้งตึงอาตึ่งจึงเดินไปเด็ดดอกไม้ ผึ้งตกใจบินหึ่งหึ่งต่อยหน้าอาตึ่งหน้าอาตึ่งจึงบวมชึง เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆอ่านนะคะและทำความเข้าใจแล้วนะคะต่อไปเราไปตอบคำถามกันนะคะลูก เมื่อเด็กๆนักเรียนนะคะอ่านเนื้อเรื่องและทำความเข้าใจแล้วนะคะต่อไปเรามาดูคำถามกันบ้างนะคะลูกให้เด็กๆนักเรียนตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่อ่านนะคะวันนี้คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกคุณครูถามว่าแม่ไปทำอะไรในป่า แม่ไปทำอะไรในป่านะคะข้อที่2ค่ะทำไมแม่จึงตกใจ ทำไมแม่จึงตกใจนะคะและข้อที่3ค่ะในเนื้อเรื่องนี้มีคำที่ผสมด้วยสระอึกี่คำคำว่าอะไรบ้างนะคะในเนื้อเรื่องนี้มีคำที่ผสมด้วยสระอึกี่คำคำว่าอะไรบ้างนะคะให้เด็กๆนักเรียนนะคะตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะเขียนลงใน กระดาษหรือในสมุดนะคะ หรือถ้าหากนักเรียนคนใดนะคะ ที่สมุดอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะลูก ให้เด็กๆทำลงในกระดาษก็ได้ค่ะ กระดาษ reuse recycle ก็ได้นะคะ หรือว่ากระดาษสมุดของนักเรียนก็ได้นะคะ ลูกคุณครูไม่กำหนดนะคะว่าจะเขียนลงในไหน ให้นักเรียนฝึกทำฝึกตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่อ่านแค่นั้นก็พอนะคะลูก เด็กๆคะอย่าลืมนะลูกนะ ให้เด็กๆอ่านเนื้อเรื่องให้เข้าใจก่อนนะคะ ถ้าอ่านรอบแรกรอบที่2ไม่เข้าใจ เด็กๆก็อ่านรอบที่3รอบที่4นะคะ อ่านไปเรื่อยๆจนเข้าใจแล้วค่อยตอบคำถามนะคะ วันนี้มีคำถามทั้งหมด3ข้อนะคะทำลงในไหนทำลงในกระดาษก็ได้ค่ะ กระดาษสมุดของนักเรียนนะคะ กระดาษรายงานนะคะ กระดาษ reuse หรือ recycle นะคะ ที่นักเรียนไม่ใช้แล้วก็ได้ค่ะ จะได้ฝึกการตอบคำถามนะคะลูก หรือถ้าสมุดของใครนะคะที่อยู่ที่ตัวเด็กๆก็สามารถทำลงในสมุดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะลูกคุณครูยังไม่เฉลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ การตอบคำถามนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะลูกคุณครูยังไม่เฉลย จะเฉลยให้ในสัปดาห์หน้าในชั่วโมงหน้านะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองนะคะหมั่นทบทวนบทเรียนและที่สำคัญวันนี้มีการบ้านนะคะ ลูกอย่าลืมทำงานทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ